สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมาแต่งลุคนี้ให้ดูนะคะ เป็นการใช้อุปกรณ์จากของ Burberry นะคะ เครื่องสำอาง Burberry ที่สาลี่ไปขอเหอะมา แล้วเพื่อนๆอยากรู้ว่าเออเอามาแต่งให้ดูแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะสาลี่ใช้คู่กับเอ่อ Sleek Eyeshadow Make Palette นะคะ Oh So Special แล้วก็เป็นลุคที่สาลี่แต่งในรู้อย่างนี้ไม่ซื้อดีกว่าภาคที่สองเนอะแล้วก็มีคนหลายๆคนชอบ ซึ่งสาลี่จะบอกว่ามันทำง่ายมากๆเลยนะคะ มี Eyeshadow หลักๆเนี่ยแค่สองสีแล้วก็สีขาวก็คือทาไฮไลท์ตรงโหนกคิ้วแล้วก็มี pop eyeshadow ตรงนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นแก้มแล้วก็เป็นปากแค่นี้ ง่ายง่ายง่ายเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูนะคะว่าทำกันยังไงนะ ลง foundation นะคะ แล้วใช้แปรง ที่หน้า เมื่อกี้สาลี่บีบมาสองพัมนะคะ เราก็จะได้ลุคแบบว่า soft matte จากนั้นเราจะลงคอนซีลเลอร์กันนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะใช้มือแตะๆ สาลี่ชอบใช้มือแตะๆ หรือไม่ก็ใช้ sponge ของลูนาโซค่ะ เสร็จแล้วเราจะลงไฮไลท์ใต้ดวงตากันนะคะ อันนี้เป็นแบบหมุน สาลี่จะใช้ sponge นะคะ เพราะเนื่องจากว่าสาลี่รู้สึกว่าไอ้เจ้าไฮไลท์ตัวนี้มันค่อนข้างแห้ง แล้วเวลาเราใช้แปรงหรือว่าใช้มืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ก็เลยใช้ sponge ดีกว่า โอเค จากนั้นเราจะลง eye primer กันนะคะ เริ่มแต่งตาละ เสร็จแล้วเราจะลง Eyeshadow Base นะคะสาลี่เลือกใช้ Bobbi Brown วันนี้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มี Bobbi Brown สีประมาณนี้นะคะ ให้ใช้ Maybelline Color Tattoo ตัวนี้ก็ได้นะคะ สีทาง s t o p ตัวนี้นะคะ ก็คือเลือกใช้สีแบบเนี้ย เริ่มแตะไปที่หางตาก่อนนะคะ แล้วค่อยไล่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 มา เจ้า Eye Base ตัวนี้มันไม่มี shimmer นะคะ มันเป็นเนื้อด้าน เน้นหนักไปที่หางตาค่ะ โอเค แค่พอให้มันเป็นเบสเฉยๆนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันให้มันประณีตมากมาย จากนั้นเราจะใช้สีเดิมเนี่ยนะคะ เราก็ใช้แปรงที่มีหัวเล็กๆหน่อยนะคะ แตะลงไป เสร็จแล้วก็ทาตรงขอบตาล่างนะคะ ไล่ไปจนถึงเกือบๆถึงหัวตาเลยค่ะ เหลือเหลือพื้นที่หัวตาไว้นิดเดียวนะคะ ค่อยๆสมัชมันไป แบบนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มลงอายแชโดว์ผงกันเลยค่ะ อายแชโดว์ผงวันนี้ที่เราจะใช้มาจาก Sleek Palette นะคะ เป็นลักษณะสีแบบนี้ Oh So Special นะ สีแรกที่เราจะลงกันเลยทั่วเปลือกตาก็คือสีนี้นะคะ เป็นสีเนื้อแมตต์นะ ลงไปเลยให้ทั่ว ถ้าเป็นไปได้เหลือพื้นที่ตรงหัวตาไว้นิดเดียวนะคะ นิดเดียว นี่นะ เสร็จแล้วใช้สีเดียวกันนะคะ ข้างล่างด้วยนะคะ ไม่ต้องเป๊ะนะคะ ไม่ต้องเป๊ะ เพราะเราแบบว่าจะสโมกมันออกไป เสร็จแล้วใช้แปรงแบบนี้นะคะ blending brush ก็ได้นะคะ blend มันนิดนึง ให้เส้นขอบมันเบลอๆค่ะ จากนั้นเราจะใช้แปรงหัวดินสอแบบนี้นะคะ แตะสีที่ถัดมาเป็นเนื้อแมทเหมือนกันสีน้ำตาลเนี่ยนะคะ ลงไปตรงท้ายๆหน่อย เน้นๆมันไปอะค่ะ เสร็จแล้วเบรน โอเค ก็จะได้แล้ว <laughs> จริงๆแล้วตาวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ เอ่อ ทำไฮไลท์กันนิดนึง ก็ใช้สีที่ขาวที่สุดนะคะในพาเลต เสร็จแล้วเราจะใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นสีม่วงพลัมแบบนี้นะคะ ใช้แปรงแบบนี้ วิงนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเขียนที่ขอบตาล่างด้วยนะคะ เขียนไปตามเส้นของแนวขนตานะ แล้วก็เชื่อมกับเส้นด้านบนด้วย ก็จะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ สาลี่เนี่ยจริงๆแล้วอยากจะใช้เอ่ออายแชโดว์สีขาวเนี่ยพับตรงหัวตานิดนึง แต่ว่าไอ้ Sleek เนี่ยใน Sleek เนี่ยมันมันพับไม่พอนะสาลี่ก็เลยจะใช้ไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่สาลี่มีเพื่อนๆก็หาไฮไลท์ที่มันเป็น shimmer นิดๆแต่ว่าไม่จัดเป็น glitter นะเป็น shimmer นิดๆจะขาวจะชมพูก็ได้มาพับตรงหัวตานิดนึงนะคะ สาลี่ใช้เอ่อสีจาก Beauty Powder อันนี้นะคะ เป็นสีประมาณนี้ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้ววันนี้ตาง่ายๆ เดี๋ยวจะดัดขนตาปัดมัสคาร่าเลยก็จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะปัดแก้มกันนะ จากตัวนี้นะคะ สีเบอร์ที่หนึ่ง ลิปสติกที่สาลี่ใช้วันนี้เป็นสีชมพูออกชมพูคลาสสิกนิดๆนะคะ ประมาณนี้ แค่นี้ก็จะได้แล้วค่ะ smoky คลาสสิกนิดๆนะคะ ไม่ยุ่งยากมากมายใช้อายแชโดว์แค่สองสีเองนะ แล้วก็มีไฮไลท์ออกมานิดหน่อยนะคะ จะสังเกตได้ว่าสาลี่ยังไม่ทันได้ตบแป้งเลย finish ที่ได้เนี่ยก็เป็น finish ที่เอ่อ matte soft matte ที่แบบว่าเนียนอยู่แล้วนะ จริงๆเราไม่ต้องตบแป้งเลยก็ได้ แต่ว่าสาลี่เนี่ยหน้ามันนิดหน่อยเราก็จะตบแป้งนิดๆนะคะ ไม่เยอะมาก แค่แบบว่า ให้มันแบบว่า ซับน้ำมันส่วนเกินไปนิดหน่อยเองนะ จริงๆแล้ว foundation ตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆเลย เดี๋ยวสาลี่จะทำรีวิวแบบ full option ให้ให้ดูแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ เพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะคะ tutorial how to นะ เป็น how to ง่ายๆ หวังว่าเพื่อนๆจะเอาไป mix and match ได้นะคะ ก็อย่างที่สาลี่บอกว่าไอ้เจ้าตัว eyeshadow base ตัวนี้ของ Bobbi Brown นะ ถ้าใครไม่มีก็คือใช้ Maybelline Color Tattoo ตัวนี้ได้นะ สีมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็อุปกรณ์หลักๆอีกอันหนึ่งก็คือเจ้า Sleek Makeup Palette ตัวนี้นะคะ แล้วที่เหลือเพื่อนๆก็เอาไป mix and match กับอุปกรณ์ที่เพื่อนๆมีอยู่ที่บ้านได้นะคะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเอาไปแต่งตามนะ แล้วก็ถ่ายรูปมาให้สาลี่ดูมั่งก็ได้นะคะ ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะดีไม่ดียังไงนะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย